สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็มาพบกับคลิปที่2นะคะสำหรับที่จริงมีคลิปที่3แล้วแหละแต่หลังจากที่ว่าทำรายการเกี่ยวกับหมอดูมาวันนี้ก็เป็นคลิปที่2อย่างเป็นทางการนะเริ่มกันเลยค่ะสัปดาห์ที่สัปดาห์ต่อไปนี้นะก็คือวันศุกร์นี้จนถึงวันศุกร์หน้านะคะทุกๆวันศุกร์จะมันก็จะมาพบกับการพยากรณ์ทุกๆวันศุกร์เนาะศุกร์นี้ก็ไปเลยนะคะ2 3 4 5 6 7 8เนาะอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะมาพบกับอีกศุกร์หน้านะคะสำหรับศุกร์นี้เรามาพยากรณ์กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับไพ่ยิปซีนะคะ สังเกตว่าทำไมเจแปนต้องมีการสับด้วยนะคะ เพราะว่าการสับทุกครั้งก็เหมือนกับการหมุนจักรราศีของเราทุกครั้งนะคะ1 2 3 4 5 6 7เรียบร้อย วันนี้จะไม่มีไพ่พรหมยานนะคะ แล้วก็ไพ่ปอกนะคะ เราขอเป็นไพ่เดียวแล้วกันสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่ ขอโทษค่ะ กลับหัวนะคะสำหรับเป็นคนทำเหรียญนะคะ ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงในการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ หรือว่าเริ่มต้นกับการลงทุนลงแรงเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่องการงานหน้าที่หลายๆสิ่งหลายอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปได้ดี และกำลังเริ่มต้นในทิศทางที่ดีอยู่แล้วนะคะดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ถือว่าคุณมาถูกทางแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังเลือก และสำหรับ การที่ว่ามี2อย่างให้คุณเลือกให้คุณคิดในแว็บแรกของคุณในการเลือกนะคะ แล้วก็ทางด้านเรื่องสุขภาพช่วงนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องปวดข้อปวดเอ็นและปวดหลังหน่อยนะคะ ก็จะไม่มีอะไรมากต่อกันที่คนวันจันทร์นะคะ จะมีเรื่องราวที่คุณโดยเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจโดยเฉพาะเรื่องราวของอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภหลายคนอาจถูกหวยวันนี้ไปแล้วนะคะ และก็ที่สำคัญนะสำหรับคนที่เกิดในวันนี้ Lucky in Game Lucky in Love แล้วก็ Puppy Love เกิดขึ้นด้วยหลายๆสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจแล้วส่งของสุขภาพให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการเจอของบุคคลโดยที่ไม่ได้รู้จักมาก่อนแล้วจะทำให้เกิดโชคไม่ดีขึ้นนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะสำหรับPress Cup นะคะก็คือเด็กถือถ้วยนะคะหมายความว่าเกี่ยวกับการเริ่มต้นเกี่ยวกับการจินตนาการและ energy หลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะการเพ้อฝันหลายๆสิ่งจะเริ่มเป็นจริงแล้วนะคะและที่สำคัญค่ะเรื่องราวของสุขภาพเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับเรื่องเด็กๆแล้วเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะจะมีปัญหามาก คนเกิดวันอังคารจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์ค่อนข้างรุนแรงหน่อยนะคะอย่างที่ตำราพรหมชาติก็ได้บอกไว้สำหรับอาทิตย์นี้ฟันธงไว้เลยว่าใครที่คุยอะไรกันอยู่แน่นอนค่ะว่าคุณต้องได้ featuring กินตับกันแน่นอนนะคะ
บ่เห็นจะได้กิ๋นเลย
อย่าพูดแต่กล้องสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะสำหรับได้เป็นเดทนะคะก็หมายความว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างที่กำลังแบบอึมครึมอยู่ที่คุณไม่รู้จักรู้สีรู้สาอะไรเลยเนี่ยมันก็จะกลับให้มาในโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะและสำคัญนะคะเรื่องราวของลี้ลับมันก็ทำให้คุณได้สัมผัสได้รู้เห็นด้วยใครที่อยากจะเห็นนะคะคนวันพุธนี้ได้สัมผัสแน่นอนนะคะและยิ่งเกิดแบบ The Death ด้วยหลายสิ่งหลายอย่างก็จะมาในเรื่องนี้เรื่องราวของอุบัติเหตุให้ระมัดระวังโดยเฉพาะอุบัติเหตุในช่วงกลางคืนนะคะ สำหรับคนพฤหัสนะคะได้ มีโชคแน่นอนนะคะสำหรับ Ace of Cups นะคะสำหรับ เกี่ยวกับเรื่องของโชคเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งตัวให้คุณตั้งสติไว้ให้ดีเพราะว่ามันเข้ามาเหมือนลมเลยและเรื่องราวของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องลมเหมือนกันระวังปวดหัวเป็นลมเป็นไข้ไม่สบายโดยเฉียบพลันนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ King of White นะคะ King of Woods นะคะก็คือพระราชาถือไม้ก็หมายความว่าเกี่ยวกับการทำงานหนักหน่วงมาทั้งอาทิตย์นะคะโดยเฉพาะข้าราชการที่เกี่ยวกับการทำงานที่เกี่ยวกับตำรวจทหารพยาบาลทุกหลายอย่างได้ไพ่ใบนี้หมายถึงการทำงานที่สุขสบายแต่ต้องอุดมไปด้วยความเครียดหลายสิ่งหลายอย่างต้องการปลดปล่อยดังนั้นคนที่เกิดในวันนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องปวดหัวและเจ็บหลังนะคะส่วนเรื่องการเงินนะคะค่อยๆมาแต่เข้ามาแบบน้อยๆแล้วก็ออกไปเป็นก้อนๆก็คือนี่นั่นเองค่ะ คนเกิดวันเสาร์นะคะหลายๆสิ่งหลายอย่างกำลังมาในถูกทางเหมือนกันคล้ายๆกับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะคนเกิดวันเสาร์ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่อง ฟกช้ำดำเขียวนิดนึง